หวัดดีแม่นก อ๋อ
ไม่อย่างว่าส่งสินักคักแท้
หวัดดีพี่น้องบ้านเศรษฐี
สาวัตถี
โอสาวัสดี จำได้แต่ถีถีมากับเฝ้าวัน ว่าสิบ้าส่งฝาเอ็มร้อยห้าสิบเนี่ย
โอ้
อยู่ทางหลังคุณสามศพ
ปาดคือหลายเด้อ
หาบอกส่งบ่พอจะที่ส่งใส่ฉันดอก บอกแม่กะติแห้งมัน
กติกา
โอ้ย
แต่ที่แห้งว่าดิแม่
บอกแน่
เออเราผู้เฒ่าบ้านนอกเราบ่ฮู้จักหม่องทรงน้องแป้งบอกยายแล้ว
บ่ยากได้อล่ะยายยายมีฝาแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนพร้อมกับคำว่าวิตามิน
บอกแล้ว
บี หก และ บี สิบสอง สูงพับใส่ฝา
จ้า
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บีบให้แน่นแล้วก็ส่งตามกล่องรับชิ้นส่วนหรือว่าร้านค้าที่ยายซื้อมาล่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้สาวบ้านในบอกแล้วเท่าบ้านนอกไปส่งกันบัด
ยาย ไปส่งตอนนี้เลยสันติ
ส่งยังบ่ขึ้นเลย
ไปข้อยอยากเป็นนักร้องข้อยสิร้องมื้อนี้ข้อยบ่
มึงอยากเป็นนักร้อง คือจังไหนอยากเป็นนักร้องฮะเนี่ย อุ้ยบ่ฮู้จักแกกันเป็นนักร้องอยู่เดี๋ยวมันติดหนี้
โบ
บ่ว่าแต่นักร้องและตลกก็ติดหนี้คือกัน กูจะอยากเป็นแท้ กูจะไปเอาโชคเนี่ย
โอ้
โอ้โหจักว่า
อันสุก สุกคนก็มีความหวังเบิดเนาะ
มีความหวังเดี๋ยวนี้ฉันนี่สองถุงปุ๋ยสามถุงปุ๋ยเอามาเนี่ยคนเฮาน่ะคันดวงดีไปขี่มันก็พ่อเฮ็ดโลดตัว คันดวงบ่ดีเลยโอ้ยไปเก็บเฮ็ดพ่อตายตั้งขี่กันยัง นี่แหละก็เลยอยากดวงดีมึงที่มาหวังไอ้อย่างน้ำหนักลอง ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อหาจังมึง
ไอ้มันล่องบ่เปียง
โอ้ยแม่นกเอ้ยมันบ่ฟังดอกมันอยากเป็นนักห้อง
มันบ่ฟังมันบ่ฟัง
มันเห็นเอี้ยเห็นอ้ายพากันใส่ชุดเหลี่ยมๆงามๆมันอยากเป็น จะไปลากชุดผู้ใดผู้มาใส่นี่
โอ้ย นี่ สูตรดีบ่
จ้า
ของเท่าบุญลงตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
สุด สุดผมนั่นนะครับ
มันคือบ่ใหญ่นะมึง
ทราบมันนี่มันเบิ่งทราบเจ้าของแน่จังสี่ล่ะผู้ใดมากก็อยากเป็น
เอ อ บ้า
อยากเป็นแน่อยากเป็นนักร้องแต่ว่าอนาคตบ่แน่นอนดิ
แล้ว แล้วให้เป็นแน่ให้เขาได้ก็เอาดอกดิ
อืม
ว่าจะได้อัดแผ่นนี่คือให้หน่อยแต่ค่าโตดิ
เว้าแทนแน่ยายจืนเว้าแทนแน่
มันเท่าได้
มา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 สัมผัส
ก็จังว่าสิถามนี่ล่ะ
สัมผัสเอาสัมผัสเอา
นักห้องแต่ละคนมันต้องมีชื่อพร้อมเด้ชื่อว่าจังไหนเป็นนักห้องนั่น
ซื้อน้องแป้งณธิดาจ้า
น้องเป็นนักธิดาโอ้โหไม่นกได้ยินเสียงเปิดเพลงอยู่จ้า
เออ
ยังอย่าแซ่ยังอย่าแซ่ยัง
แนมแซ
แนมแซ่แนมแซ่ น้องแป้งมันผู้ใดก่อนนี่เขียวๆเนี่ย
อันชื่อว่าน้องแกละจ้า
ฮะ
น้องแกละ
น้องเก
เอา
เอาซื้อขึ้นเป็นทหารแกละ
เอายายมันไม่ได้เป็นตาหากปานนั้นได้ฟังดีๆน้องแกละ
เออ น้องแก่
โอ้ยมือเสียหายเบิดยายนี่ก็ได้เนาะ
โอ้ยว่าหยอกก็ชื่อดอก
โอ้หยอก
มักแย่งอยู่ดอกเพราะนั้นยังหัวยังยังยัง ก็อยู่จ้ะ เสียงชัดเจนดีแต่ว่ามันจะ มักเราแต่แต่เราเป็นโบราณ
แต่ละมือบ่คือกันจักเทียนะเจ้าแต่เดียวมาว่าอีก
มาตั้งแต่เป็นนักร้องหมอลำก็เลยเรียกรายการอันเป็นหมอลำหมอลำแบบห้อยประจำไหม
อุ้ยแม่นตัวยายอันนี้ป่านอยู่ตรงหน้าผากเลยจำได้อยู่บ่
จำได้แล้วเนาะเพื่อนวิธีดีหลายอย่างคือเป็นตัวน้อยๆออกมาเด้
เนาะ
การดำน้ำยางคง ยี่หลัง มันได้ห้องว่าตี
โอ้ยเขาเสียหายหลาย
เสียงมันน้อยตอนนั้นบ่ท่านได้บ่ท่านได้ใหญ่เสียงบ่ท่านแตก
โอ้ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
การดำน้ำยางคงมันได้ห้องว่าตี หัวยังแป้ง จ้ายังบ่ทันมีลมหัวชัก
ตาแฟนบันแดอีหลีตัวละพี่บีอีหลีหลับแป้งจำได้ฮอดทาลมก็ยังว่าก็สิหลายเนาะ
ลม ฮะ ลมจังงองรับตาพี่พี่เป็นสิละ ว่าตายแต่แต่
เออมันแต่ตอนแต่น้อยมันยังแสดงว่าท่านได้เก่ง
แผ่นซีดีนี่บ่ต้องห่วงเลยดูเรื่องของเสียงอีสาน
อุ้ยแผ่นซีดีของเสียงอีสานนี่นะนะ
พี่พี่พี่คงจะแผ่นซีดีตั้งแต่เพียเพียหอดพูน
เออ เออ อู้ก็สิหลายแห้งนะแผ่นซีดีของเสียงอีสานน่ะน่ะ
ของสายันด้วย ส่วนมากไม่ใช่ที่สะสมจะซุ่มตายแล้ว
เออ
อืม
หนูน่ะหน่อยนุ่มซุ่มกับอยู่บ่ทันได้เป็นตาสะสมดอกยาย
อืม ยังไม่ได้ใช้สะสม
อีกโดนอยู่
สะสมของยายจืนซะ
อันนี้ก็ว่าท่านตายเบาหวานว่าก็ขึ้นตานึง อุ้ย อาจารย์ว่าสนใจหรอไม่ต้องมารอแต่ ชื่อว่าจังไหนล่ะ
ทอฟฟี่
ฮะ
ทอฟฟี่
โอ้ยเอามาอมได้ล่ะ
คนเต้นเลยยายบ่แม่นลูกอม
โอ้ยก้อนนี่ละอมหน่อยๆนึงดอก อมแต่น้อยนึงอมวัติปิ๊เนี่ยนะอมหน่อยๆอมยังอยากอมท็อฟฟี่เว้ย อยากอมท็อฟฟี่ เปียงล่ะหวยหวย โอ้ยเพลงสายันขึ้นสมองคุณเลยบาด
ไม่หยังล่ะยาย
เสียความรู้สึก คุณไหวเลยว่าสั่น เป็นน้ำเขาบ่ละดีก็ได้
โอ้ยว่าไปไร
ชื่อว่าจังไหนล่ะโตนั่น
ฮะ
เจ้าชื่อว่าจังไหน
หลงครับ
นี่ความจำเสื่อมละบ่ฮะ
เอา
โอ้ย
หลงหอดชื่อเจ้าของท่าน แม่นกบอกเขาแน่เขาชื่อหยังชื่อนักร้องน่ะ
ทำผมว่า
ชื่อว่าจังไหน
หลงครับ
ว้าย กินแม่ปลานั่นน่ะ
ผมก็กินอยู่ได้ละย้ายปากกันเลย
มันคือสิบ่มีความจำกินปลาอย่าง
ปลาต้องโก
สิบ่มีการ
เว้าเข้าใจกันบ่เกาะยะนี่
มันชื่อว่าจังไหนนักร้อง
มันบ่แม่นจังสันเนี่ยย้ายซื้อผมเสียได้หลงน่ะนะ
บุญหลงบุญ
ชื่อ
ครับ
หลง
โอ้ยจะกิน
บุญหลง
ว่าใช่บุญนะเว้ย
เว้ย
ผู้นี้ต่อให้ผู้นี้เติมให้ก็เลยได้เป็นบุญหลงซื้อ
ครับ ครับ
บุญหลง
ซื้อเออซื้อมันนั่นหลงอย่างเดียว
โอ
ครับแม่มาใส่บุญให้
้ เออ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 เขาจักและล่ะไปอุ้ยเสียงก็ดีใช่หรอกเสียงดัง
ไม่ใหญ่อันนี้หนหวย
ปัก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  เป็นยังล่ะ
ขาของกัน
กูว่าเป็นเป็นแต่อันหางเครื่องแม่กระเทยไว้นักร้องก็เป็นน้ำเขาคือสิ่งเดียว เฮ้ยผมชิงลูก ละ จะเป็นอยู่บ่นักร้องนั่น
อยากเป็นครับ
คันเป็นน้ำเพิ่นเป็นอยู่วงนี่จะเป็นกระเทยคือเขาเด้อ
ค่ะคุณยายค่ะ
โอ้ยกูบังบ่ออก โอ้ยจังสิแล้วบังให้มันคักได้บังกระเทยนั่น
อ้าว
เป็นบ่ว่าตั้งแต่เด็กน้อยบ่ว่าแต่วัยรุ่นเด้ได้เมียแล้วได้ลูกสองแล้วก็ยังเป็นคือเก่าอยู่กระเทย แม่นกกับเบิ่งดีๆแม่นกกับเบิ่งให้ดีได้พอหลอดเป็นบ่นั่น
อย่าเว้าหลาย
บ่แม่นบ่แม่นได้ยินเพลงลมพัดตึงแล้วไปโดดเด้าอยู่ข้างรถบัส
โอ๊ย เอาไปยังกระลาบมาหอดเป็นนกเลยบ่
เบิ่งให้มันดีซุมือนี่มันไหลนี่ล่ะกูว่าสิบ่เป็นยังเป็นน้ำเขาอยู่นี่ก็ได้
คุณยายกระดา
เฮ้ยไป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 ร้องเพลงให้เพิ่นฟัง
เอามาลองเพลง
มื้อนี้แห่งวันเกิดตัว
เออ
ลมพัด อยากไปเห็นเด้ออยู่ข้างรถบัสมืดๆเลย ลมพัด บ้านเลข
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ว่าได้เห็น
บ้าน บ้านเลขที่ห้าห้าห้าลมพัด
ไปละ
ยื่น หลายอีหลีนะมึงมึงอย่าเยอะเด้อพูดสิบปากในนี่
เอาเป็นยังล่ะ
สิบแตก
โอ้
สังเกตยับเรากินเขาได้ได้ขันเนื้อก้อยสีแกได้แม่นเหรอเด้อ
ว่าเลยแล้วติยะนี่เศร้าเว้า เอาเป็นอย่างจังหัวกว่ายายจืนเว้าซ้ำนี่หนึ่ง
บ่คือนี่แล้ว
เออ
บางหุ่นบาง โอ้ย
เศร้าแน่ อันนี้ก็ได้ สิลองบ่เพลง
ลองครับ
ลองเพลงไผ
ลองเพลงเลยนกครับ
โอ้ ลองเพลงแม่นกก็ได้
ครับ
เพลงหยัง
มันต้องถอนครับ
ไปเบิดระบสมองมึงอ่ะ
เอาอย่าง
เพลงแม่นกจะได้สิมันต้องถอนเพลงแม่นกมันนกจ๋า ดำคีรีภาพไทยวิทยาลักษณ์นะ
สัจจาหญิง
สัจจาหญิง
พี่หักน้องตั้งแต่ดนนานตั้งแต่น้องหานยังบอด
อะไร
ว่าสอดจักเลี่ยงได้บ่จะนี่ ว้าย
เอา
สอดดีแท้ๆ
ตะกี้กำฉาดกับแม่เบิดมือแม่แม่
เป็นยัง
เอาแต่น้อยๆแล้วล่ะ
ครับ
แม่เป็นผู้กำแม่ไงเป็นผู้สอนลุงเสียล่ะ
โอ้ย
คนละเรื่องเอามันต้องถอน
บอกว่ามันลม